ครับได้เวลาภาคเช้าวันนี้ บูชาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจริโยเม ภันเตโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อา อามะภันเต เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
ได้แค่นี้ ครับเช้าวันนี้ เป็น คาบที่ เท่าไหร่ครับคาบที่สี่ใช่ไหม คาบที่สี่ เมื่อวานได้สามคาบ คาบบ่ายทับหนึ่งคาบบ่ายทับสอง ภาคค่ำ วันนี้ภาคเช้า แล้วก็ภาคบ่ายหนึ่งภาคบ่ายสองภาคค่ำเหมือนเดิม นะครับวันละสี่คาบนะครับ สี่คาบ วันนี้นำพระไตรปิฎก มาแล้วครับ สามเล่มเลยใช่ไหม ใครไปเอามาให้ผมสามเล่มเนี่ย สามเล่มเป็นสามเล่มเดิมเนี่ยวันนี้พระวินัยล้วนๆเล่มเก้ากับสามสิบสี่ไม่ต้องเอาครับ เอาแต่พระวินัย เล่มหนึ่งกับเล่มสองครับ เอาเล่มสามมาด้วยกันเลยเอาแค่หนึ่งกับสองก็พอวันนี้ พระวินัยปิฎก อ่ะ สอง นี่ครับวันนี้เราจะขึ้นตรงนี้เปิด หน้า คู่มือพระไตรปิฎกขึ้นมา หน้าสิบสามนะครับ หน้าสิบสาม พระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่ง จะอยู่หน้าสิบสาม ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยครับสิ่งที่เราจะทบทวนก่อนเรียนทุกวัน ก็คือ ชื่อพระไตรปิฎก ย่อหัวใจ นะครับจำได้หรือยังว่าพร้อมกันครับ อาปามาจุปาทีมาสังอังคูสังวิทาปุกายะปะอาปามาจุปาทีมาสังอังคูสังวิทาปุกายะปะอาปามาจุปาทีมาสังอังคูสังวิทาปุกายะปะอาปามาจุปะทีมาสังอังคูสังวิทาปุกายะปะใครยังไม่ได้ครับ มีคนยังไม่ได้มีไหมครับ ทำไมล่ะครับ ยังไม่ได้ท่อง อ่าท่องไว้นะครับมันเป็น มันเป็นพหูสุตะเนี่ยมันจะติดตัวเราไปทุกที่ มันจะใช้ได้ทันทีเมื่อต้องการใช้ ไม่ต้องพึ่งตำราครับ ถ้าจะเรียนแบบ คนในโลกสมัยใหม่ดูถูกการเรียนแบบทรงจำท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง นะครับ ธรรมดานกแก้วนกขุนทองมันพูดไม่ได้แต่มันท่องได้แล้วมันพูดได้พูดไม่ลืมเลยส่วนคนยังลืมเลยครับ นกแก้วนกขุนทองเจอทีไรมันพูดคำไหนก็พูดคำนั้นไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยน เป็นประโยชน์อยู่ครับเป็นเป็นความรู้ติดตัวดีกว่าความรู้ติดกระดูกใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ก่อนจะเรียนนะครับให้องค์ความรู้เสริม เป็นพหุสุตะเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับ เก็บเกี่ยวความรู้ข้อละเล็กข้อละน้อยเรื่อยไปครับ ครับเขียนไว้ครับ โปทเกสุจะยังสิปปังปังรหัตเถสุยังทนัง ยะถากิจเจสมุปปันเนนะตังสิปปังนะตังทนัง บ่จำความรู้ไว้ใบลาน ทรัพย์ฝากท่านสาทานป่นปี้ คาบใดกิจบันดาลดลเกิดบ้างแห่ ทรัพย์และความรู้นี้เอาอันนี้เป็นนี้นะครับไม่ใช่นั้นนะครับ ทรัพย์และความรู้นี้ห่อนได้เป็นคุณครับ เอาไปสอนชาวบ้านชาวเมืองครับ ฮะไม่ขึ้นไลน์ ไม่ขึ้นออนไลน์ ไม่เช็คให้วันเช็คดูสิอ๋อมันไม่เปลี่ยนหน้าจอครับ มันไม่เปลี่ยนหน้าจอ มันแช่อยู่ที่เดิม เดี๋ยวนะทัก ยังยังยังมันถ่ายทอดไม่ได้